สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mae Mor Mint นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ดูดวงประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวลัคนาราศีสิงห์เนาะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเป็นการเปิดไพ่ทำนายดวงแบบภาพรวมหรือ general reading อาจจะตรงกับใครบางคน อาจจะไม่ตรงกับใครบางท่านเป็นเรื่องปกตินะ อันไหนที่ดีก็คอยเก็บไว้เป็นกำลังใจ อันไหนที่ไม่ดีก็ถือว่าเป็นการฟังนิทานนิยายสนุกสนุกเนาะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ Seven of Pentacles Five of Cups Temperance King of Swords The Emperor Ace of Swords Two of Swords Three of Swords King of Pentacles Strange Nine of Pentacles Knight of Pentacles Six of Swords Nine of Swords and the last one Four of Swords คุณนะคะจะเป็นคนที่ต้องขยันขันแข็งในการทำงานหาเงินนะ ถึงจะได้มีเงินมีงานเข้ามา คุณไม่สามารถหยุดอยู่นิ่งเฉยๆได้เนาะ คุณจะมีเงินที่มั่นคงอยู่แล้วก็ตามยังจะต้องขยันขันแข็ง จริงจังตั้งใจต่อไปเนาะ บางสิ่งบางอย่างจะทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกแบบ อยากจะ มีบางอารมณ์ก็อยากจะทิ้งทุกอย่างนะ แล้วก็เดินจากไปเลย แต่ว่าปัญหาก็คือคุณต้อง เอ่อ อยู่กับปัญหานี้ต่อไป คุณอาจจะเหนื่อยได้ หน่ายได้ ล้มได้ ไม่เป็นไรเลยค่ะ เสียใจให้พอ เหนื่อยหน่ายให้พอ แล้วคุณก็ฮึบไว้ จริงจังตั้งใจ แล้วก็ลุกขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหานี้ เพื่อ ก้าวเดินไป สู่สิ่งที่มันดีขึ้นดีขึ้นในหลังจากนี้นะคะ ช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยนิ่งเลย มีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่แปรปรวน มีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่ ไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่นะคะ ต้องดูแลใส่ใจเรื่องอารมณ์นิดนึงนะในช่วงนี้นะคะ คุณเป็นคนที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน แต่ว่าต้องมีเกณฑ์การฟันฝ่าอุปสรรค คอยแก้ไขปัญหาไปถึงจะประสบความสำเร็จ ไม่มีอะไรได้มาโดยง่าย ไม่มีอะไรโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ คุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ มีเงินมีทอง มั่งคั่ง ร่ำรวย มีอำนาจ แต่ว่า คุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง แต่แค่มันต้องมีเกณฑ์การแบบ ไม่ได้มีอะไรได้มาโดยง่ายค่ะ คุณต้องมีเกณฑ์การฟันฝ่าอุปสรรคไป มีเกณฑ์การเริ่มศึกษาเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง และจะประสบความสำเร็จ จะมีคนคอยสนับสนุนส่งเสริมให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆ พบเจอแต่การประสบความสำเร็จ บางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นปัญหาในชีวิตคุณ อาจจะมีปัญหาเข้ามาไม่รู้ทางใดทางหนึ่ง แต่คุณก็พร้อมตั้งรับ พร้อมสู้ในทุกสถานการณ์ พร้อมแก้ปัญหาและสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะบรรเทาเบาบาง คลี่คลายไปในทางที่ดี ปัญหาของคุณอาจจะมีเข้ามาอาจจะเป็นเรื่องความรัก คนรัก หรือเรื่องการงาน เรื่องในชีวิตคือได้หมดเนาะ คุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องการเงิน มีความมั่นคงมั่งคั่ง ร่ำรวยนะคะ คุณจะเป็นคนที่ทำอะไร จะได้ตามเป้าหมายหรือตามวัตถุประสงค์ที่คุณตั้งไว้เนาะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ ในสิ่งที่คุณอยากเป็น คุณจะประสบความสำเร็จ บางทีบางครั้งคุณไม่ได้สนใจวิธีการ ไม่ได้ใส่ใจวิธีการเลยว่ามันจะเป็นวิธีการไหนดีหรือไม่ดี สนใจแค่ว่ามันจะทำให้คุณบรรลุตามเป้าหมาย แล้วคุณจะลงมือทำแบบจริงจังตั้งใจ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้ตามที่คุณคาดหวังไว้ด้วยเนาะ การเงินของคุณนะคะ มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นร่ำรวยนะคะ ใช้จ่ายเงินได้อย่างอิสระเสรีนะคะ ขอให้คุณร่ำรวย มีเงินมีทองปังๆอย่างที่คุณ ตั้งไว้ตามเป้าหมายที่คุณวางไว้นะคะ คุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องการเงิน แต่ว่าอย่างที่บอกว่าไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายนะ คุณจะต้องขยันขันแข็งจริงจังตั้งใจกับการทำงานเนาะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างหลังจากนี้มันจะเป็นสถานการณ์ที่ค่อยๆคลี่คลาย บรรเทาเบาบางไป และจะทำให้ปัญหาทุกอย่างมันค่อยๆแก้ไข ค่อยๆได้รับการแก้ไขแล้วจะดี ช่วงนี้จะมีเรื่องให้คุณปวดหัวคิดมาก นอนไม่หลับ วิตกกังวล จะมีปัญหาเข้ามาหาคุณในหลายๆด้านพร้อมกัน มีปัญหาหรือคนที่พร้อมจะทิ่มแทงคุณ พร้อมที่จะทำให้คุณรู้สึกเบื่อ รู้สึกหน่าย แต่คุณต้องใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว อย่าใช้อารมณ์กับความรู้สึกใส่เข้าไป จนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันพังนะ คุณต้องนิ่งเข้าไว้ในช่วงนี้นะคะ ต่อไปขออนุญาตเจาะลึกเรื่องสุขภาพนะคะ Two of Pentacles Page of Swords Seven of Pentacles The Fool บางคนบางท่านนะคะ มีปัญหาโดยการที่จริงจังตั้งใจกับการทำงาน มีเกณฑ์การเริ่มอะไรใหม่ๆ อาจจะเป็นการเริ่มงานใหม่ และทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกยากลำบาก รู้สึกปวดหัว หรือว่าแบบต้องหาเงินในการหาเงินมาใช้จ่ายในตัวเอง ในครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าการเงินของคุณจะมีเข้ามา แล้วก็จะมีช่องทางการใช้จ่ายออกไปนะคะ อาจจะมีเรื่องหมุนเวียนเงินได้ หมุนเวียนเงินคล่อง แต่ว่ามันก็จะไม่มีเก็บไง อาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบปวดหัวได้นะ ในเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องการที่คุณทำงานแบบจริงจังตั้งใจขยันขันแข็งนะคะ ให้คุณดูแลสุขภาพนิดนึง ถ้าคุณเริ่มใส่ใจเรื่องสุขภาพ เริ่มออกกำลังกาย คุณจะได้ประสบความสำเร็จแบบที่คุณต้องการที่คุณวางไว้เนาะ คุณจะอยู่ในจุดจุดที่อยากจะอยู่ในแบบสบายใจอะค่ะ ไม่อยากจะทุกข์ใจ ไม่อยากจะเหนื่อยหน่าย ไม่อยากจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันหนัก คุณอยากอยู่ในที่ที่สบายกายสบายใจ ให้คุณพร้อมตั้งรับ พร้อมคิดในแง่บวก พร้อมเอ่อลุกขึ้นมาสนใจออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพ ดูแลอาหารการกิน ทำใจให้สงบ ทำใจให้นิ่ง อะไรที่ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวาง อันไหนที่มันรู้สึกเหนื่อยเกินไป หนักเกินไป มันบั่นทอนต่อสุขภาพทั้งกายทั้งใจ คุณก็หยุดคิดเรื่องนั้นก่อน แล้วก็เอาเวลาไปสนใจเรื่องออกกำลังกาย เอ่อทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส และหลังจากนี้มันจะสถานการณ์มันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ต่อไปขออนุญาตเจาะลึกเรื่องการเรียนนะคะ Page of Wands Five of Pentacles The Tower The Hangman การเรียนของคุณไม่มีอะไรได้มาโดยง่าย คุณจะต้องจริงจังตั้งใจในการอ่านแล้วอ่านอีก อ่านซ้ำ อ่านย้ำไปเรื่อยๆ คุณถึงจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าทุกเวลาที่คุณอ่านหรือคุณจริงจังตั้งใจกับการศึกษาเล่าเรียนจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นปัญหา มันรู้สึกเหนื่อยหน่าย รู้สึกปวดหัว รู้สึกแบบวิตกกังวล ไม่อยากเรียนแล้ว ไม่อยากจะสนใจเรื่องการเรียนแล้ว มันค่อนข้างที่จะวิกฤตมากในช่วงนี้ ให้คุณใจเย็นๆ ให้คุณนิ่งๆ ใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว ให้คุณไปพักผ่อนก่อน พักผ่อนเรื่องกาย เรื่องใจก่อน แล้วคุณค่อยตั้งรับ ค่อยๆลุกขึ้นมาอ่านหนังสือแบบจริงจังตั้งใจในช่วงหลังจากนี้ เพราะช่วงนี้ถึงอ่านไปคุณก็หนัก อ่านไปคุณก็เหนื่อย แล้วคุณก็ล้า แล้วคุณรู้สึกแบบท้อจะแบบไม่เอาละ คุณจะแบบรู้สึกแบบอยากทิ้งการเรียนไปในทันที แต่ว่าคุณอย่าเพิ่งทิ้งนะ เพราะการเรียนสำคัญมาก คุณจะประสบความสำเร็จ ขอแค่คุณจริงจังตั้งใจ อ่านหนังสือมากกว่าคนอื่นๆอ่านมากกว่าเดิมที่เราเคยอ่านและคุณจะประสบความสำเร็จหลังจากนี้นะคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้เนาะ ต่อไปขออนุญาตเจาะลึกเรื่องการงานนะคะ Ten of Swords Wheel of Fortune Nine of Wands Queen of Cups การงานของคุณจะทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่าย ทุกคนไม่ได้หวังดีกับคุณ ทุกคนอยากจะทิ่มแทงคุณให้ล้ม อยากจะเลื่อยขาเก้าอี้คุณ อยากจะทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จ คุณอาจจะคิดแบบนี้ แล้วมันอาจจะมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่ส่งเสริมสนับสนุนในความคิดของคุณ แต่ว่าคุณเป็นคนที่โชคดี มีโชค การงานของคุณจะประสบความสำเร็จ คุณใส่ความจริงจังตั้งใจการทำงานได้เลย ยังไงงานของคุณก็ประสบความสำเร็จมากๆ ถึงแม้ว่าจะมีคนหรือมีบางสถานสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่ามีปัญหาเข้ามาให้คุณได้คอยแก้ไขปัญหา มีคนไม่หวังดี มีคนอยากให้คุณไม่ได้ดีในการทำงาน แต่ว่าเขาเหล่านั้นจะพ่ายแพ้ไปค่ะ เขาจะพ่ายแพ้ จะแพ้ภัยตัวเอง ยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จ คือไม่ต้องห่วงเรื่องงานของคุณเลย งานของคุณคือดีมากๆ ปังมากๆนะคะ ต่อไปขออนุญาตเจาะลึกเรื่องการเงินนะคะ Ace of Swords Three of Wands Ace of Wands Five of Swords การเงินของคุณต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้มีปัญหา ค่อนข้างที่จะมีปัญหาแล้วคุณไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้เองได้ คุณอาจจะต้องมีคนที่คอยให้คำปรึกษา คอยหาทางแก้หาทางออกให้คุณ แล้วคุณถึงจะ เดินตามเขาแล้วจะประสบความสำเร็จนะในเรื่องการเงิน การเงินของคุณแลกมากับการทำงานที่เป็นปึกแผ่น มีความมั่นคงมั่งคั่ง ทำงานเป็นทีมถึงจะดี ทำคนเดียวอาจจะเหนื่อยหน่อยนะ อาจจะต้องทำงานแบบมีทีม มีหุ้นส่วนคอยสนับสนุนส่งเสริมเนาะ แล้วก็ เอ่อ จริงจังตั้งใจการทำงานหาเงินเพียงอย่างเดียว อย่าไปเถียงหรืออย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกับหัวหน้า ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานหรือหัวหน้าครอบครัว เพราะว่าเถียงไปก็ไม่ชนะนะคะ ก็พ่ายแพ้อยู่ดี ฉะนั้นก็ไม่ต้องเถียง ไม่ต้องสู้ ไม่ต้องเริ่มตั้งแต่แรกนะ จะเป็นผลดีกับตัวคุณเองนะคะ ต่อไปขออนุญาตเจาะลึกเรื่องความรักของคนโสดเนาะ Nine of Wands The Lover Ace of Pentacles The Chariot บางคนบางท่านที่เป็นคนโสดยังรู้สึกสนใจจริงจังตั้งใจการทำงาน คุณรู้สึกว่าทำงานแล้วดีมีความสุขก็ยังอยากจะทำงาน อยากจะอยู่คนเดียวอยู่เลย ยังไม่ได้อยากจะมีใครเข้ามาในช่วงนี้นะคะ หรือรู้สึกว่าการมีความรักอาจจะทำให้รู้สึกคุณมีปัญหา มีมือที่สามเข้ามาได้ คนก็เลย ยังไม่ได้จริงจังตั้งใจการหาใคร เข้ามาในชีวิตในช่วงนี้นะ แต่มีบางคนบางท่านที่จะมีคนเข้ามา และคุณอยากจะศึกษาเรียนรู้ดูใจเขา และจะบอกว่าเขาเป็นคนที่ จะทำให้ความรักของคุณประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงมาก อาจจะเป็นคนที่รู้จักผ่านสื่อออนไลน์ หรือว่าเป็นคนที่จะต้องมีเกณฑ์การเดินทางหรือระยะห่าง มีระยะห่างค่ะ อาจจะต้อง ไกลกันนิดนึงแล้วถึงจะดีจะปังนะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ ต่อไปขออนุญาตเจาะลึกเรื่องความรักของคนมีคู่นะคะ The World Seven of Wands The Hermit Ace of Wands ความรักของคนมีคู่ช่วงนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ คุณจะเป็นคนที่สนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นคุณหรือว่าแฟนของคุณเนาะ จะช่วยกันจริงจังตั้งใจการทำงาน สนับสนุนซึ่งกันและกันส่งเสริมกันในเรื่องการงานจะมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นนะคะ ส่งเสริมเรียนรู้ซึ่งกันและกันช่วยเหลือกันอาจจะมีเกณฑ์การเริ่ม ศึกษาเริ่มเรียนรู้งานใหม่ๆ คอยช่วยเหลือสนับสนุนกันซึ่งดีมากๆนะ เป็นคู่ที่ส่งเสริมกันไปในทางที่ดี อาจจะมีการเรียนรู้ในระยะยาว อาจจะเป็นการศึกษาดูใจช่วยเหลือกันและกันไปในระยะยาวนะคะ ต่อไปขออนุญาตเจาะลึกเรื่องความรักของคนที่แต่งงานแล้วนะคะ Queen of Wands Queen of Swords Five of Wands Four of Pentacles คนที่แต่งงานแล้วเนาะ คุณอาจจะมีเรื่องยุ่งเหยิงภายในครอบครัว อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ อาจจะมีปัญหา อาจจะมีเรื่องราวที่ไม่ค่อยเข้าใจกัน ความเห็นไม่ตรงกัน อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าคุณและคู่ของคุณอยู่ด้วยกันแล้วจะดีจะปัง สนับสนุนส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน แต่ว่าจะมีเกณฑ์การฟันฝ่าอุปสรรคไปช่วยเหลือกันไปประคับประคองกันไปนะคะ อย่าทิ้งกันอย่าปล่อยมือซึ่งกันและกันนะ และคุณและคู่ของคุณเป็นคนที่รักกันมากๆ รักและหวงแหนซึ่งกันและกัน อยากอยู่ด้วยกัน อยากพากันไปในทางที่ดีเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนะคะ ก็ขอให้คุณและคู่ของคุณอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเนาะ ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จทำอะไรก็ดีก็ปังยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สาธุค่ะ